สวัสดีครับ ช่องมีปะเลอะครับ วันนี้ส้าจิ้นสักกำครับ นี่ครับ เฮาก็มาต้มเครื่องในครับนี่ ต้มเครื่องในมันสุกๆ ให้หน่อยเนาะ แต่อีกก็ปอแล้วครับเนาะ ปิดแก๊สเลยครับ เอามาเตรียมเครื่องเตรียมครัวใหม่ เตรียมเครื่องเตรียมครัวแหมกำครับเนาะ โอ้ นี่ จิ้นเฮาก็ซอยละ ใกล้จะแล้วแล้วครับ นี่ครับ หลังจากตี้เฮาให้ซอยจิ้น ซอยตับ ซอยหยังแล้วเนาะ นี่ครับนี่ โอ้ เลือดกับเพี้ยก็อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวผมไปจะหั่นผักหั่นหยังก่อนเนาะ นี่ครับ เฮาก็ซอยผักกั๋นแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็หอมใหญ่ครับ อันนี้พริก พริกแด่บ้านเฮาเนาะ ใผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดครับ อันนี้ตะไคร้เนาะ จะไคร้บ้านเฮาแหละ อันนี้ก็ผัก เปิ้นฮ้องผักแพวเนาะ ผักแพวกับผักเผ็ดบ้านเฮาเนาะ ไอ้ผักไผ่ เออ บ่ใจ้ผักเผ็ด ผักไผ่เนาะ อันนี้ก็ไอ้หยังอะ สะระแหน่เนาะ สะระแหน่ นี่ก็มีแต่อี้แหละครับ ประมาณนี้ กับจิ้นเนาะ นี่จิ้น คนใน จิ้น ตับ คนใน อันนี้ก็เลือดเพี้ยเนาะ แต่อี้แหละครับ เดี๋ยวลงมือสูนเลยเนาะ นี่ อันนี้นะครับ วิธีการสูนก็นี่ใส่ขี้เพี้ยไปเลยนี่ จุดๆๆๆ ไป โอ้ แต่อี้ปอ อ่ะ ขี้เพี้ยวางนี่ก่อนเนาะ เสร็จปั๊บก็จะ ไอ้พริกลาบ พริกลาบนี่ผมก็แป๋งคนเดียวนี่ โอ้ นี่เนาะ อาจจะบ่ค่อยสะดวกหน่อย มือใหม่หัดเยียะเนาะ มันจะเยียะยังไงเยียะยูทูบนี่นะ มือใหม่หัดเยียะนะ เผ็ดไป เหมาะดี อ่ะ นี่ครับ ผมจะใส่พริกผงไปแหมหน้อยเนาะ นี่สักจ้อนใหญ่ๆ นี่ มันหอมขึ้นหน้อยเนาะ แล้วแต่สูตรใผสูตรมันนะครับนี่ นี่ก็ดีเนาะ ใส่ดีไปจุกๆ มาขมให้หน้อยเนาะ นี่ดีน้องพรนะ อ้าว นี่ครับ <coughs> เสร็จปุ๊บก็ก๋นกู้อย่าง สูนกู้อย่างเข้ากั๋นเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตก๋นก่อนเนาะ สูนก่อนเนาะ บ่สะดวกครับ เสร็จปุ๊บก็นี่ครับ นี่ ชูรสเนาะครับเนาะ รสใส่ไป ใส่น้อยลำน้อยวะ ใส่หลายลำหลายวะ เปิ้นว่าเนาะ นี่ก็เกลือป่นเนาะ เกลือป่นใส่ไป มา นะ ขออนุญาตก๋นหน้อยครับเนาะ ก๋นกำเนาะ อันนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่เลือดลงไปเลยนี่ จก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 ไปเลยนี่ โอ้ พอกันเนาะ ใส่เลือดไป คนกันครับเนาะ หลับจารูเห็นกัน <laughs> อร่อยอ่องตองอ่องตองเนาะ นี่ครับ อันนี้ครับ เฮาก็ใส่จิ้นเนาะ ลงไปแล้ว ใส่เครื่องครัวลงไปตวยแหมเนาะ นี่เนาะ ใส่เครื่องครัวลงไปโละด้วยกั๋นนี่หมดนี่ แล้วคนสูนกั๋นเนาะ โอ้ นี่ เหมาะนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาคนกำครับ นี่ครับ หน้าต๋าส้ามันก็จะประมาณนี้ครับนี่ เหมาะนี่ แสงบ่ค่อยดีเนาะ นี่ผักแอมมันเนี่ยเนาะ ดีแล้วครับ